สวัสดีครับ ก็อยู่ผม titiwatGamer ครับอยู่ในเกมเศรษฐีครับ มีการ์ดตัวละครเข้ามาใหม่ครับต้อนรับวัน valentine เข้ามาถึง สอง ตัวครับ valentine มาฮิโร่ครับ ความสามารถก็คือคุมเต่าครับ แล้วก็ทอยเบิ้ลสามครั้งไปแถวไหนก็ได้ครับ ไปไหนก็ได้ครับในแถวเดียวกัน buff เป็นเบิ้ล สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนวาเลนไทน์จิฮิโร่ความสามารถจะเป็นการ์ดดำสองครั้ง และความสามารถที่ สอง จะเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จ่ายค่าผ่านทางและไปไหนก็ได้ ก็หาได้จากการแลกคริสตัลในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คริสตัล และก็สามารถหาได้จากการรวมการ์ดตัวละครในอีเวนต์ด้วย ก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็โอเคครับ มาสุ่มแจ็คพอตกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าที่ผมเล่นอยู่นี้เป็นเกมเศรษฐีญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่เกมเศรษฐีไทยครับ แต่การ์ดตัวละครเข้ามาเหมือนกันครับกันก็คือเหมือนของเซิร์ฟไทยนั่นเองครับ ก็กิจกรรมญี่ปุ่นมาดูกันครับว่าจะได้หาง่ายกว่า หรือว่าหายากกว่าของไทยครับ ก็มาสุ่มแจ็คพอตกันเลยครับผม ห้าหมื่นทองครับ ก็ที่ผมมาทำอีเวนต์เกมเศรษฐีญี่ปุ่นก่อนเซิร์ฟไทยนั่นก็คือ เพราะว่าเซิร์ฟไทยผมยังหาไม่ครบครับ ก็ยังมีขาดการ์ด A อีกห้าใบครับประมาณนั้นครับ ก็รู้สึกว่าจะหายากมากเลยครับ สุ่มด้วยสิบเพชรครับผม ยี่สิบคริสตัล การ์ดตัวละคร A บวกครับ การ์ดตัวละคร A บวกตัวนี้ครับสามารถเอาไปรวมกับการ์ดตัวละครอะไรก็ได้ครับ เพื่อลุ้นรับการ์ดตัวใหม่นั่นเองครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้กลับมากี่คริสตัลครับก็ตรงนี้ครับมันมีแพ็กการ์ด limited อยู่ด้วยครับแลกด้วย หนึ่งพันแปดร้อย คริสตัลครับ ก็มาเปิดกันเลยครับว่าจะได้การ์ดตัวใหม่หรือเปล่าครับ เป็นเป็ดเซลลี่ครับผม มาเปิดอีกครั้งครับ หนึ่งพันแปดร้อย คริสตัลครับ กดไปแล้ว อือหือโอเคก็มาดูวิธีสุดท้ายที่จะได้การ์ดตัวละครใหม่ครับ นั่นก็คือการรวมการ์ดตัวละครนั่นเองครับ มารวมมาเลยครับผมวันนี้ผมเตรียมไว้ห้าชุดครับ รวมไปชุดแรกครับผมเป็นการ์ดเฮดธรรมดาครับมาดูตัวที่สองครับผม บวกกับเป็ดเซลลี่ครับ เป็นไวท์เฮเลนครับ ก็ยังไม่ได้ตัวใหม่ครับ มาดูกันอีกครั้งครับ ครั้งที่สามครับ A บวกบวกมาแล้วเป็น E อันครับ E อัน H ธรรมดา ครั้งที่สี่ครับผม อือหือมาฮิโร่ H ธรรมดาอีกแล้วครับ H บวกมาแค่ตัวเดียวเองครับผม ครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายครับ กดไปแล้ว ตัวเดิมครับ โอ้โห